โดยเฉพาะคุณพ่อเป็น ความดันกินยากินยาจากโรงพยาบาลมาสี่ปีตอนนี้ไตระยะที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็คุณแม่เป็นความดันเป็นน้ำท่วมปอดปอดบวมสุดท้ายล่าสุดวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาหมอทางโรงพยาบาลยะลาก็โทรมาหากานัทว่านักเรียพาคุณแม่มานอนที่โรงพยาบาลนะเพื่อจะทำบอลลูนแต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์จากตรงนี้คุณแม่ได้ทานบิสเลอร์ของเราแค่สองกล่องตรงนี้คือหายค่ะจะไม่แม่บอกว่าไม่ไม่ไปแล้วนะเพราะว่าแม่ที่ว่าเหนื่อยอะไรแบบนี้คือหายหมดแล้วและส่วนตัวครอบครัวกันนัทก็คือมีลูกสามคนสามคนเนี้ยเป็นภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ คนโตอายุสิบเจ็ดปีเป็นผู้หญิงเขาบอกว่ามีจะทำยังไงอะกะคนโตแล้วนะแล้วก็อายุก็เยอะแล้วก็อายนะเวลาไปโรงเรียนนะน้ำมูกไหล อัลฮัมดุลิลละห์ได้กินตัวบิสเลอร์ตรงเนี้ยก็หายค่ะ ทั้งสามคนเลยและส่วนกันนัทเองมาเมนมาประจำเดือนปีละครั้งผู้หญิงอะไรอย่างนะมาเมนปีละครั้งแต่ตอนนี้กินตัวบิสเลอร์นั่นแหละค่ะจะบอกว่าบิสเลอร์ของเรานวัตกรรมของเราดีมากๆถ้าใครได้ทานจะสุดยอดมากค่ะเพราะว่าเราเราประสบกับตัวเราเองเนาะว่าเออกินตัวเนี้ยมันดีมากๆเพราะว่าการนัดตอนนี้เดือนละครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ การนัดมีหน้าที่มามาพูดถึงเรื่องน้อง